ครับ สวัสดีครับ เล็กนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วสมิธฮอนด้ายูทคาสาขาพัฒนาการนะครับ ครับ วันนี้พาไปชมอ่า Civic FC นะครับ คันนี้สวยมากเลยนะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ ลูกค้า คันนี้นะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถกู้เต็มได้เลยนะครับ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับ อ่ารับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สี่ ปีเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าครับ แล้วก็รับโปรโมชั่นของเราด้วยนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็ขับฟรี หกสิบ วันด้วยนะครับ ลูกค้าครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวไปชมรถกันเลยว่า Civic FC คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับเล็กพาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับ สภาพโดยรวมนะครับถือว่าสวยมากเลยนะครับ ลูกค้าคนเก่านะครับ ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ ในการดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับ ลูกค้าครับ รถได้สีดำด้วยครับ สีที่ นิยมกันด้วยนะครับ ลูกค้าครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะเข้ามาชมรถได้นะครับ โชว์รูมเราอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างนะครับ สอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้เลยนะครับครับ ยังไงเล็กขอรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ครับสวัสดีครับ